โอเคผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเองนะครับ Mr. Godly นะครับ ก็เราเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เนาะ ก็อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินกับชื่อนี้เท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะมีพูดผิดพูดถูกบ้างนะครับ หรืออาจจะมีพูดติดขัดนะครับ ก็วันนี้ครับก็จะมารีวิวเอลซ่าในร่าง Ultra Max นะทุกคน ก็เดี๋ยวขอนอกเรื่องนิดนึงแล้วกันนะ ก็ผมจะกลับมาลงคลิปแล้วนะทุกคนก็อาทิตย์หนึ่งสามคลิปนะครับทุกคนถึงสี่คลิปนะครับ ก็จะกลับมาทำคลิป YouTube แบบเป็นทางการแล้วก็ถ้ามีงานอะไรก็เดี๋ยวผมมาแจ้งในชุมชนผมละกันนะครับ โอเค เรานอกเรื่องกันมากพอแล้วนะครับ ก็เรามาดูดีกว่านะครับเอลซ่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็น skill นะ อ่า skill ก็เป็นประมาณนี้อันนี้กันลืมนะ เอ่อ อะไรวะ อ๋อ เกียร์นะคนลืมลืม โอเคครับเกียร์ก็ใส่ให้เป็นเกียร์คริสต์มาสนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูแร่ธาตุนะทุกคนว่าแร่ธาตุทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แร่ธาตุที่หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบนะครับ ก็ตีไปครับพันเจ็ดร้อยนะครับ ค่าเลือด max สูงสุดอยู่ที่ห้าพันห้าล้านเจ็ดห้าล้านแปดแสนนะ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ค่าเลือดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ค่าเลือด โอเค เรามาดูที่ skill แรกกันดีกว่านะทุกคน skill แรกก็เป็นการ reset ความสามารถของทีมเรานะทุกคน ก็เป็นการ reset skill นะครับ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำทักษะให้กับทีมเรานะทุกคนสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำ เออ เพิ่มพื้นที่ในการใช้ทักษะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดวินะครับทุกคน ก็อันนี้คือ skill damage นะทุกคน skill ที่สองนะครับ เป็น skill damage สร้าง damage ทะลุอมตะนะครับบน สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็โจมตีลดเนี่ยลดการต้านทักษะของศัตรูลงในพื้นที่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะ เป็นระยะเวลาทั้งหมด เจ็ด วินาทีนะครับ อันนี้พอสามารถ hyper นะทุกคนก็เป็นการต้านเอ่อว่องไวนะ เอ่อสำหรับใครที่ใช้ร่าง Ultra Max กันผมนะ เอ่อ cooldown Ranger อยู่ที่ สี่จุดห้า วินะทุกคน แต่ถ้าใครใช้ร่าง hyper อยู่ที่ หกจุดห้า นะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาสุ่มเกียร์ก่อนละกันก่อนที่เราจะไปเอ่อรีวิวตัวนะครับ โอเค ก็ผมอยากให้มันถึงพัน sub เร็วๆนะครับนะครับทุกคนก็เดี๋ยว เอ่อผมหกร้อย sub ผมมีอะไรที่จะแจกทุกคนด้วยนะ ก็เป็นเกี่ยวกับ Roblox นะทุกคนก็ Roblox ผมยังไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเวลาว่างเล่นนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปรีวิวเอลซ่าดีกว่านะครับ ก็ผมไม่อยากให้มันนานจนเกินไปนะสำหรับคลิปนี้ จะรีบทำรีบเสร็จนั่นแหละว่าง่ายๆครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปรีวิวด่านที่เขาชอบเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นด่านนี้นะครับ ด่านบอสที่สามร้อยเก้าสิบหกนะทุกคน โอเค เอาเริ่มเปลี่ยนทีมเริ่มเปลี่ยนทีม ทีมไหนวะ หาก่อนนะทุกคนแป๊บนึงนะ เอ่อ คลิปนี้ไม่รู้ว่าเสียงพัดลมหรือเสียงคนอื่นจะเข้าหรือเปล่านะ ผมอยู่บ้านด้านล่างไม่ได้อยู่ห้องด้านบนเนาะ โอเค ก็นี่ครับเอลซ่าก็ประมาณนี้ อันนี้คือ skill แรกนะทุกคน skill reset ความสามารถนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นการโจมตีปกตินะคนเป็นการใช้ดาบสองคู่พุ่งไปฟันนะครับทุกคน โอเค ก็ขอกดโล่ให้หน่อยนะครับทุกคนก็คือ มันค่อนข้างที่จะเปราะบางนะคน skill แรกเป็นการกระโดดตีนะไอ้ skill ที่สองเป็นการกระโดดฟันนะ เมื่อกี้เห็นหรือเปล่าครับเป็นการกระโดดใช้ดาบฟันลงมานะครับ อันนี้การ reset ความสามารถกระโดดใช้ปีกนะ อ่ะเปิดความสามารถเต็มๆดีกว่าอ่านี่คือ skill โจมตีนะ มันโจมตีทะลุเอ้ยมันโจมตีนี่นะคนมันจุดตีข้ามหลังนะครับสำหรับเอลซ่านะ เมื่อกี้เห็นหรือเปล่าครับมันโจมตีข้ามหลังนะจริงๆมันตีข้ามหลังเยอะอยู่นะเอลซ่าเนี่ย มันตีข้ามข้างที่จะลึกเลยนะจริงๆอ่ะเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้ไม่ได้ข้ามเมื่อกี้ไม่ได้ข้ามนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาช็อตข้ามดูแล้วกันนะ เอาเป็นว่าก็มันค่อนข้างที่จะเก่งนะเอลซ่าตีข้ามหลังได้แล้วก็กว้างนะ แต่ผมรู้สึกว่า damage ไม่ค่อยแรงเดี๋ยวเราไป test ในด่าน สี่ร้อยสามสิบสอง ดีกว่านะเดี๋ยวขอจัดทีมแป๊บหนึ่งนะคนก็เดี๋ยวกลับมาใหม่นะ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็ไปเปลี่ยนทีมเรียบร้อยแล้ว อ่าทีมจะมานี้นะทุกคนสำหรับทีมที่ผมจะมา test ในรอบนี้นะครับ ก็เอลซ่ามันไม่สามารถยืนคนเดียวไหวนะครับ โอเคก็เรา รีวิวตัวดีกว่านะ ครับ เรามาดูดีกว่านะว่าเอลซ่ามันจะยืนไหวไหมกดผมว่ายืนไม่ไหวว่ะต้องกดโล่ช่วยนะต้นเกมนะ ขนาดมีแทงช่วยสองตัวนะถ้ามีแทงตัวเดียวนี่น่าจะเอาไม่อยู่นะ แต่บาร์มายากลมันค่อนข้างที่จะเก่งนะ เออเอลซ่านี่ผมบอกเลยนะครับว่ามันจะเก่งในเรื่องของการ reset skill นั่นเองนะทุกคนสำหรับเอลซ่าเนาะ ก็มันไม่ได้เก่งเรื่องเรื่อง damage นั่นแหละพูดง่ายๆนะ ถ้าเรื่องการ reset นี่เอลซ่าคือ number one เลยนะครับทุกคน แต่ถ้าเรื่อง damage นี่คือยกให้บากิเลยนะ โอเคมา พี วี พี ดีกว่านะเมื่อกี้เราก็แบบ ไปเล่นจัดพอสมควรละอันนี้ก็เป็นตัวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะเยอะนะ ก็น่าจะได้ test แบบเยอะพอสมควรนะสัปดาห์นี้ ถ้าเอลซ่ามันสามารถฆ่าตายได้สองสามตัวในเกมนี้ก็ถือว่าดีแล้ว แต่ที่ผมอยากให้เห็นความสามารถหลักมันเลยก็คือ reset reset skill นั่นเองนะ ก็อยากจะให้ดูเจ้าบาร์มายากลนะว่ามันจะผลักได้เยอะสักแค่ไหนกันเชียวนะ โอ้ตอนนี้ก็ทีมเราก็โดนเสก รัวๆเลยนะแบบไม่ได้เดินเลยก็ลืมเปลี่ยนสล็อตด้วยนะ อ่าไอเนี่ยไออะไรวะนัดเสือนี่ผมเอาไว้หน้าสองนะครับทุกคน ผมสลับเกียร์บาร์มายากลเนาะก็ลองเอาบาร์มายากลมาใช้ดูนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็โดนกดยับเลยนะเกมนี้โดนกดยับเลย โอเคครับดูดิ skill โคตรแรงนะ โอ้โห โอ้โห ก็เราต้องเรียกดาวินชีมาช่วยนะคนถ้าไม่เรียกดาวินชีนี่ทีมเราจะเละกว่านี้นะ อ่าสังเกตได้เลยนะครับว่าเอลซ่าโชว์ผลงานค่อนข้างเยอะนะสำหรับเกมนี้ดาวินชีนี่ก๊อปติดรัวๆเลยนะ เพิ่มความแม่นยำทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เห็นผลค่อนข้างเยอะแล้วก็ ก๊อปปี้ได้ไกลมากขึ้นนะกว้างมากขึ้นด้วย ค่อนข้างที่จะ โดดเด่นนะเอลซ่านะเกมนี้นะ ทำให้ทีมเราสามารถชนะได้นะทุกคนโหบอกเลยว่าโคตรแจ่มนะ แต่ผมคิดว่ามัน reset skill เนี่ยไอบาร์มายากลเนี่ยผมไม่ได้ค่อยได้กดใช้เท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่หน้าสองนะเดี๋ยวสับเปลี่ยนทีมแป๊บนึง อ่ะเอามาหน้าแรกนะทุกคน ก็ผมอยากจะปั้นท่านไอให้ max นะทุกคนแต่ว่าผมไม่มีกบเหลือแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวท่านไอรีวิวตอนหลังๆแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวตู้สล็อตให้แล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้ก็ดูนี่ไปก่อน โอเคครับเอลซ่าเกมนี้ เป็นยังไงบาร์มายากลผลักแม่นนะคนดูดีมันผลักไกลอยู่นะ ดูดีมันผลักแบบผลักรัวเลยอ่ะ เอลซ่าก็ reset รัวๆนะคนเมื่อกี้สังเกตเห็นหรือเปล่าครับเอลซ่ามัน reset แบบต่อเนื่องเลยนะ คือตัวหนึ่ง ลงไปด้านล่างปุ๊บตัวใหม่ขึ้นมาต่อเลยนะเมื่อกี้ อ่าบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเจ๋งเจ๋งนะ ค่อนข้างที่จะเจ๋งบาร์มายากลก็ผลักค่อนข้างที่จะไกลนะห้าร้อย ห้าระยะมันน่าจะห้าร้อยไหมแล้วก็เพิ่มอีกยี่สิบก็ ประมาณหกร้อยได้นะคนก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะระยะค่อนข้างที่จะไกลนะ skill หนึ่งมานะ บอกเลยว่ามันโคตรโกงนะเอลซ่านะโกงเรื่องการ reset นะไม่ได้โกงเรื่อง damage นะครับ เราจะ test ได้ดูสักสามสี่เกมแล้วกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะ test ได้อีกนานแค่ไหนนะครับ เกมต่อไปแล้วครับคนก็ไปไว้นะโอเกมนี้จะเจอตัว บินนะทุกคนเจอตัวบินนะเราไม่เอาตัวการบินไปด้วยนะเราจะ เสี่ยงชูชูชีวิตนะสู้ชีวิตนะ โอเคก็ลองดูนะครับ ผมหวังให้ดาวินชีกรอบนะทุกคนดาวินชีถ้ามันกรอบได้ก็คือถือว่าค่อนข้างเคลียร์โอเคนะ ผมหวังว่าคงเป็นอย่างนั้นนะ อ้าว ทุกคน รีวายยิงตายไปแล้ว อ้าวแย่แล้วทีนี้ ไงต่อดีนี่ <laughs> บาร์มายากลยิงทิ้งไปแล้วอ่ะทุกคนยิงทิ้งไปแล้วอ่ะบาร์มายากลอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเอลซ่าดีกว่านะว่ามันสามารถตีข้ามหลังได้จริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นเอลซ่าใช้ skill สองเลยนะเห็นแต่ใช้ skill หนึ่งนะครับ หาเอลซ่าไม่เจอตอนเนี้ยอยู่ไหนเอ่ยเอลซ่าเห็นแต่โจมตีปกติอ่ะ โอเคครับดูอยู่นะผมดูเอลซ่าอยู่นะทุกคน ตอนนี้เอลซ่าอยู่ไหนไม่รู้นะตอนนี้คือเครื่องผม lag มากนะทุกคน โอเคครับ เมื่อกี้เห็นไหมครับทุกคนเอลซ่ามันตีข้ามหลังนะมันตีข้างหลังอันเบโดมาตัวที่สามนะ เมื่อกี้เห็นหรือเปล่าครับน่าจะเห็นเนาะ โอเคครับก็เกมนี้ค่อนข้างที่จะ lag นะ โอ้ lag มาก ปรับภาพกลางดีกว่า โอเคพัดมาแล้วนะแล้วก็รอพัดส่วนนะตอนเรารอตอนที่เรามี เอ่อรีวายมานะรีวายเป็นตัวเพิ่ม buff วิ่งให้กับทีมเรานะครับ โอเคครับอันนี้ชนะแล้วทุกคนอย่างนี้ชนะแล้วเรียบร้อยแล้วชนะ bot เรียบร้อย ไม่ใช่ bot ดิคนคนลืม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 ตัว ครับโอเคก็ชนะไปนะครับสำหรับเกมนี้ ค่อนข้างที่จะ work นะครับสำหรับ combo นี้นะ reset skill ให้บาร์มันจะกลใช้ skill นะ combo อะไรก็ไม่รู้นะ รีวายก็เก่งนะรีวายก็เก่ง อ่ะอันนี้เกมท้ายคนก็ขอเกมท้ายแล้วกันนะครับก็ตัวเจอทดน้ำเยอะอยู่นะ กี่ตัวเนี่ยสองสี่ห้านะหกตัวนะ ก็ต้องฆ่าได้สักตัวนะครับทุกคนอย่างน้อยนะ ไอ้เจ้าเอลซ่าเนี่ย ให้เขารู้ไปหน่อยว่า damage ตัวเองแรงแค่ไหนนะ เขาก็มีธาตุน้ำ gen เก่าเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเอลซ่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่านะ คือทีมเรานี่เป็นตัวธาตุไฟส่วนใหญ่ด้วยนะทีมเรานะ โอเคครับเอลซ่า skill แบะเออหายทุกคนเมื่อกี้หายอยู่นะเมื่อกี้หายอยู่หายอยู่ อ่าหายหายอยู่นะ กิวก็หายอยู่นะ ดูดิ โห โหโดนแข็งมาวะกดโล่ช่วยหน่อย โอเคครับโอ้ยเกมนี้สล็อตตัน stun แม่นจังวะทุกคน ตู้สล็อตนี่คือ stun ดีมากนะเกมนี้ โอ้โห ชนะไปเลยนะเกมนี้เรียบร้อยนะ อ่าพัดมาแล้วเราก็มีจะแบบจะต้องพัดคืนได้นะจริงๆอ่ะผมอยากพัดอ่ะ โอเคปรับภาพสูงไปเลยนะ ให้ดูเอฟเฟกต์ของเอ่อนี่ชัดๆนะนี่โอเคก็ งั้นใช่แล้วครับ ก็เราให้คะแนนเอลซ่ากันเลยดีกว่าคนเอลซ่าผมให้คะแนนอยู่ที่ แปดจุดห้า คะแนนนะครับทุกคน เหตุผลที่ผมให้เท่านี้มันไม่มีอะไรมากเลยนะครับทุกคนก็มันเก่งนะทุกคนตัวมันเก่งมาก แต่ว่าตัวมันข้อเสียคือมันบางแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ damage สั้นนิดนึงนะ ประมาณนั้นนะครับทุกคนก็เจอใหม่คลิปหน้ากันสำหรับคลิปนี้ก็ Mister Godly ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย